ก็มีข่าวฮือฮาต้อนรับวันคริสต์มาสครับเมื่อนายประสิทธิ์ เจียวก๊ก จำเลยในคดีฉ้อโกงประชาชนนะครับซึ่ง ไม่ได้รับการประกันตัว โดยต้องขังอยู่ที่เรือนจำกรุงเทพมหานครครับ เมื่อถูกเบิกตัวมาศาลครั้งแรกก็ คิด จะเพ่นหนีครับ ไม่รู้ว่าในเรือนจำนายประสิทธิ์กินอะไรเข้าไป ถึงกล้าทำเช่นนั้น ประสิทธิ์ขออนุญาตจากศาลครับเข้าห้องส้วมนะฮะแล้วก็ ไม่รู้มีใครแอบเอาเสื้อผ้ารองเท้ามาวางรอไว้ในห้องส้วม แล้วก็มีข่าวว่าประสิทธิ์ยังสามารถแอบเอากุญแจนะครับที่ไข กุญแจมือกับกุญแจเท้านะครับ ซ่อนไว้ใต้ลิ้นด้วยนะฮะแล้วก็ข่าวว่าเป็น กุญแจดอกจริงด้วยครับไม่ใช่กุญแจผี หลังจากที่แปลงโฉมเรียบร้อยประสิทธิ์ก็ออกมาจากห้องนะฮะ ผู้คุมก็ไม่เห็น หรือว่าแกล้งไม่เห็นก็ไม่รู้ครับแต่ว่าคนคำนวณก็มิสู้ฟ้าลิขิตครับ ประสิทธิ์ใส่ชุดใหม่นะฮะสวมแมสเรียบร้อย เดินออกมาสบายๆไม่มีใครสังเกตได้เลยนะครับ ดูแล้วก็น่าจะรอด แต่ช่างบังเอิญครับมีผู้ต้องหาซึ่งอยู่อีกบัลลังก์นะฮะแล้วก็เสร็จก่อนออกมา เห็นเข้าจำได้ครับ ก็ร้องตะโกนประสิทธิ์ประสิทธิ์ประสิทธิ์ เท่านั้นนะครับผู้คนก็แตกกระเจิง ประสิทธิ์เพ่นหนีลงบันได จากชั้น7ทั้งวิ่งทั้งกลิ้งทั้งกระโดดครับ โดยมีตำรวจศาลกับเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ตามมาเป็นพรวน ถึงตีนบันไดครับก็จบ ประสิทธิ์ทั้งเจ็บทั้งหมดแรงทั้งหายใจไม่ออก ถูกจับส่งคืนถิ่นครับส่งเข้าเรือนจำเรียบร้อยเพียงไม่กี่นาทีนับจากเกิดเหตุครับ คดีฉ้อโกงของประสิทธิ์นั้นยังไม่เริ่มต้นพิจารณาครับ แต่ประสิทธิ์ติดคุกแน่นอนก็คือข้อหาหลบหนีระหว่างถูกคุมขังซึ่ง มีโทษจำคุกอย่างสูงไม่เกิน1 ปีนะฮะ ก็โดนทันทีครับแบบนี้ไม่ต้องสืบพยานครับ เรามาทำความรู้จักกับประสิทธิ์ เจียวก๊กสักหน่อยนะครับสำหรับผู้ที่ไม่ค่อยได้เกาะติดข่าวสารบ้านเมืองครับ ประสิทธิ์นั้นวันนี้อายุเพียง 46 ปีนะกำลังห้าวฝรั่งบอกว่าชีวิตกำลังเริ่มต้น ประสิทธิ์เป็นชาวใต้ครับ เป็นชาวกระบี่เมืองหอยเก่านะฮะ ข่าวว่าสมัยเด็กเป็นเด็กที่เกเรไม่ชอบเรียนหนังสือนะฮะ ไม่มีข่าวว่าประสิทธิ์เรียนจบชั้นไหนมไหนจากเรียนอะไร ก็ทำงานอิเล็กเคขะนะครับไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะฮะจากนั้นก็เข้ากรุงเทพเพื่อ แสวงหาโชคครับแต่ก็ไปไม่รอด สุดท้ายประสิทธิ์ก็ต้องกลับสู่กระบี่บ้านเขาครับ แล้วก็ไม่รู้ไปทำอีท่าไหนข่าวว่า ทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ครับ แล้วก็กลายเป็นเสี่ยพันล้านเมื่ออายุเพียง 40 ต้นๆเองครับ แล้วก็เผลอแป๊บเดียวศาลก็สั่งให้เป็นคนล้มละลายครับ พูดง่ายๆก็คือหนี้สินมหาศาลนะฮะจนศาลดูแล้วว่าคงหมดปัญญาเคลียร์หนี้ให้กับ เจ้าหนี้ทั้งหลายนะครับ ก็ล้มละลายเสียนะฮะ หนี้จะได้หมดไปแล้วก็ห้ามไปทำนิติกรรม ห้ามไปหลอกกู้เงินจากใครอีกนะครับ สมัยก่อนนั้นใครถูกสั่งให้เป็นคนล้มละลายนะครับชีวิตก็จบ ไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว แต่ว่าสมัยนี้กฎหมายใจดีครับให้โอกาสคือถ้าหากว่าใครล้มละลายครบ3 ปีนะฮะหากคิดจะต่อสู้ชีวิตใหม่ กฎหมายก็ให้โอกาสขอเพิกถอนการล้มละลายได้ครับ ก็ไม่ต้องใช้ฝีมือพิสดารหรอกครับเป็นไปตามกฎหมายปกติ เพียงแต่ว่าคนที่เคยรู้ว่า เป็นคนล้มละลายมาแล้วนะครับก็คงไม่เชื่อถือเราอีกนะครับ ครบ3 ปีประสิทธิ์พ้นจากการเป็นคนล้มละลายนะฮะ ศาลก็อนุญาตก็ยอมรับครับว่าประสิทธิ์ ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะฮะ แต่ว่าที่สงสัยคือใครเป็นนายทุนใครเป็นคน อยู่เบื้องหลังประสิทธิ์ทำให้มีคนเชื่อถืออีกมากนะครับ จากนั้นประสิทธิ์ก็เริ่มต้นธุรกิจใหม่นะฮะเมื่อ 5-6 ปีที่แล้ว แล้วก็ทันสมัยด้วยครับเป็นธุรกิจประเภทออนไลน์เปิดเว็บครับ เปิดแอปช่วยเหลือสังคมนะฮะ บริการดินฟ้าอากาศบริการจราจรบริการช่วยเหลือชาวบ้านนะครับ และข่าวว่าฟรีด้วยครับ ประสิทธิ์ใช้ชีวิตแบบคนมีเงินครับ เข้าไปแทรกตัวในเครือข่ายของกองทัพบกนะฮะสร้างภาพ ตัวเองเป็นคนดีมีแต่ให้ ช่วยเหลือสังคมทั้งจิตอาสาปกติ ทั้งจิตอาสา 904 ครับ เดินเข้าออกกองทัพไทยตามใจชอบแล้วก็ประกาศตัวเองว่าเป็นคนประสบความสำเร็จในธุรกิจ มีบริษัทในเครือข่ายอยู่ทั่วโลกนับ 20 บริษัทครับ แล้วก็ครอบคลุมทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจโรงแรมธุรกิจท่องเที่ยวจากที่ไหนก็ไม่รู้ครับบริจาคสารพัด ทำตัวเป็นคนดี แสดงตนว่าเป็นอันธพาลกลับใจนะฮะประเภทว่ารวยแล้วก็ขอคืน ให้กับสังคม ทำโครงการชื่อคุ้นๆนะครับว่า โครงการคืนคุณ แผ่นดินตอบแทนสังคมครับประกาศตัวเองเป็นผู้ให้นะฮะ ประกาศว่าเป็นคนดีซะเอง ไม่ต้องรอให้คนอื่นชื่นชมครับ เคยออกรายการเจาะใจนะฮะ ทำรายการกับทีวีของทัพบกช่อง 5นะครับชื่อว่ารายการ คืนคุณแผ่นดินเพื่อสังคมและประชาชน แล้วก็จ้างคนเขียนหนังสือประวัติของตัวเองนะครับชื่อว่า อันธพาลกลับใจกู้วิกฤตพันล้าน แม้กระทั่งแอดคาราบาวนะครับก็ยังแต่งเพลงให้ประสิทธิ์เลยครับ ชื่อเพลงแบบอวยกันอลังการครับว่า ประสิทธิ์ผู้ให้ สื่อบางสื่อก็ยัง อวยถึงขนาดว่า ประสิทธิ์คือแจ็คหม่า ของเมืองไทยครับ ประสิทธิ์โด่งดังออกสื่อออกอีเวนต์นะฮะมีคนเข้าฟังนับพันนับหมื่นแล้วก็สร้างภาพ นักธุรกิจที่ใครอยากจะรวยก็ยินดีให้มาร่วมลงทุนครับ แล้วก็ให้ผลตอบแทนสูงนะฮะ ลักษณะอย่างนี้ ก็บอกได้เลยนะครับว่าเป็นอาการทะแม่งทะแม่งครับ ประสิทธิ์สร้างเอกลักษณ์นะครับใส่เสื้อยืดสีเหลืองนะฮะแล้วก็สลับสีฟ้าก็สื่อเป็นในๆนะครับว่า ตัวเองอิงอยู่กับอะไรนะฮะ มีการใช้สื่อออนไลน์สร้างกระแสสร้างความนิยมทำลายล้างฝ่ายตรงข้ามครับ เมื่อธันวาคม 63 ครับกรรณิกาวานิชหรือหน้าช่อแห่งอนาคตใหม่ สมัยก่อนนะครับ ก็นำข้อมูลมาเปิดเผยกับสังคมว่ามี OI นะ หรือสื่อปั้นกระแสนะครับสร้างความนิยมแล้วก็สร้างความเกลียดชังให้กับฝ่ายตรงข้าม แล้วก็พบว่า OI นี้ครับก็เป็นเซิร์ฟเวอร์เดียวกับ เซิร์ฟเวอร์ที่ประสิทธิ์ ใช้ทำหากินครับ และประสิทธิ์ก็รับว่าเป็นสื่อที่ทำงานเชียร์รัฐบาลทหารครับ แล้วก็รับงานจาก กองทัพไทยในการปั่นกระแสนิยม และกระแสความเกลียดชังด้วยครับ จากนั้นกระแสตัวของประสิทธิ์ก็เริ่ม มีผู้คนสงสัยแล้วก็เริ่มสะดุด มีผู้คนระแวง แล้วก็เริ่มออกมาแสดงตนว่า ได้ร่วมลงทุนกับ ประสิทธิ์แล้วก็ไม่ได้ผลตอบแทนตามที่ ตกลงกันไว้ แล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆครับ ตำรวจก็เข้ามาสืบสวน ในที่สุดความจริงก็ปรากฏครับ คนดีก็แตกดังโพละนะฮะประสิทธิ์ถูกตั้งข้อหาฉ้อโกงประชาชนครับก็คือ ถ้าฉ้อโกงคนเดียวนะฮะก็เป็นความผิดเล็กๆน้อยๆที่ยอมความกันได้ แต่ถ้าฉ้อโกงประชาชนก็คือฉ้อโกงคนหลายๆคนครับแล้วก็อันนี้ก็ยอมความกันไม่ได้ ไม่ได้ฉ้อโกงคนเป็นร้อยครับ แต่เป็นหมื่นนะฮะแล้วก็ไม่ได้ฉ้อโกงคนแค่ล้านสองล้านนะครับ เห็นบอกว่าเป็นพันล้านครับ ประสิทธิ์ถูกจับครับพบว่ามูลค่าความเสียหายมากกว่าพันล้านบาทนะฮะ ซึ่งศาลเห็นแล้วก็เกรงว่าประสิทธิ์จะหลบหนีก็ไม่ให้ประกันครับ ประสิทธิ์จึงต้องอยู่กินในเรือนจำกรุงเทพตั้งแต่นั้นมาครับก็คือตั้งแต่ปี 63 ตำรวจและก็อัยการใช้เวลาทำสำนวนนะฮะพอสมควรนะครับก็2 ปีผ่านมาครับศาลก็นัด พิจารณาครั้งแรกนะฮะและประสิทธิ์ก็คงเดาได้ว่ายังไงก็ต้องติดคุกแง่ๆนะฮะ จึงตัดสินใจวางแผนหนีศาลครับ ก็คงคิดแล้วครับว่าถ้าหนีได้ก็คงเผ่นออกนอกเมืองไทยจน หมดอายุความกำลังครับ แต่มันก็ไม่ง่ายครับประสิทธิ์ คงโดนหลายเด้งนะครับและก็หนักกว่าที่คิดนะครับ เอาง่ายๆนะฮะความผิดฐานฉ้อโกงก็จำคุกไม่เกิน5 ปีไม่มีขั้นต่ำครับ แต่เท่าที่เจอมาเนี่ยฮะก็คงจำคุกกรรมละประมาณ1 ปี ฉ้อโกงเขามาพันคนก็ พันกรรมก็พันปีครับ รับสารภาพลดครึ่งก็เหลือ500 ปีนะฮะ แล้วก็ปรับอีกไม่รู้เท่าไหร่ ประสิทธิ์ก็คงคิดแล้วล่ะครับว่า เป็นคนดีอยู่ในคุก ก็คงไร้ค่า แต่ก็คงต้องอยู่ในคุกต่อครับไม่มีสิทธิ์หลีกเลี่ยงอีกแล้วครับ เรื่องนี้ในทางกฎหมายไม่มีอะไรซับซ้อนครับเพียงคดีนี้ก็คงจะใช้เวลายาวนานนะครับเพราะว่า มีผู้เสียหายหลายพันนะฮะก็คงต้องสืบพยานกันอีกไม่รู้เท่าไหร่ครับ ความจริงเรื่องฉ้อโกงประชาชนก็มีมานานแสนนานครับเท่าที่จำได้ก็ ตั้งแต่ปี 2525 ครับสมัยนั้นที่ดังมากก็คือแชร์น้ำมันของแม่ชะม้อยครับก็ลงทุนกัน นะฮะเป็นล้านนะครับผลตอบแทนเร็วแล้วก็สูงครับ ก็สุดท้ายก็ล้มนะฮะ ก็พบว่าเป็นแชร์ลูกโซ่ที่โกงประชาชน จากนั้นก็มีแชร์อีกมากมายนะครับที่ดังๆก็มีแชร์แม่นกแก้ว แชร์เสมาฟ้าคามและสารพัดแชร์ครับ ก็แบบเดิมๆครับคือหลอกให้เห็นว่ามีการลงทุนได้กำไรเร็วนะฮะและได้กำไรเยอะ แต่คนไทยก็ยังเชื่อครับ ก็มีตัวอย่างโดนโกงแล้วโกงเล่าจนมาถึงทุกวันนี้ ไม่สงสัยเลยครับว่า ธุรกิจอะไรลงทุนแล้วอยู่เฉยๆ กำไรเดือนละ 10% โดยประมาณครับ ก็แค่10 เดือนนะฮะ ก็คืนทุน จากนั้นก็กินกำไรนะฮะ ธุรกิจแบบนี้ผมเห็นมีอย่างเดียวครับก็คือยาบ้านะฮะหรือก็อาจจะเป็นอยู่ในเครือข่ายตู้ห่าวกันมั้งครับธุรกิจนี้นะครับถ้ามันดีนะฮะใครเขาจะมาชวนเราทำนะครับเขาก็ทำคนเดียวเขาก็บอกญาติโยมไม่ดีกว่านะครับก็หลายคนก็คงจะคิดคล้ายๆกันแหละครับว่าเราอาจจะเป็นกลุ่มแรกที่ไม่โดนหลอก คือคิดว่าคงเป็นกลุ่มแรกที่โชคดีนะฮะ ซึ่งก็มีคนคิดแบบนี้มาก่อนเรามากมายครับ ไม่มีหรอกครับที่ใครจะรวยกันง่ายๆไม่มีของมีค่าใดๆที่ได้มาโดยง่ายหรอกครับ ทุกอย่างย่อมมีค่าตอบแทนเสมอ ฝรั่งก็มักจะพูดว่า no pain no gain ครับไม่มีความเจ็บปวดก็ไม่มีทางได้อะไรเลยครับ